องไปทั้งวัด เสียงประกอบเสียงพระสวดชัดๆ ลมแรงโหม แต่ทันใดนั้น เทียนทุกเล่มก็ดับลงพร้อมกันบทหยุดชะงัก เพราะเสียงอีกบทสวดหนึ่ง ดังแทรกขึ้นมา เสียงพัชราหนักก้องนะโม ตัสสะภะคะวะโต เป็นเสียงของหลวงพ่อเร็ว ซีนสี่ศึกอาคม เสียงประกอบเสียงกลองเพล ตุ้ม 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 ดังสะท้อนพระบาลไม่ยอมแพ้ท่านหยิบลูกประคำขึ้นมา สวดมนต์ตัดกับเสียงนั้นน้ำมนต์สาดไปทั่วลาน แต่กลับกลายเป็นหยดสีดำที่ระเหหายไปกลางอากาศ ท่ามกลางควันดำ เงาของหลวงพ่อเร็วปรากฏขึ้น ใบหน้าชรากลับบิดเบี้ยวเป็นเงาปีศาจท่านยกมือขึ้น เสียงกลองเพดังสนั่นสะเทือนแผ่นดิน เสียงประกอบแผ่นดินไหวเบา ระฆังดัง พร้อมกัน ซีนหายความพ่ายแพ้ พระบาทพยายามต้านสุดกำลัง